ไทยประณามกัมพูชาที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและอนุสัญญาออตตาวา กรณีลอบวางระเบิด ล่าสุดทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัสเพิ่มอีกหนึ่งราย พร้อมขอความร่วมมือจากนานาประเทศ สนับสนุนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ฝ่ายกัมพูชาวางไว้ในดินแดนไทย
วานนี้เกิดเหตุพลทหารอดิศรป้อมกลางสังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบสามเหยียบกับระเบิดขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ได้รับบาดเจ็บสูญเสียขาขวาท่อนล่างขาดและเนื่องจากทุ่นระเบิดดังกล่าวมีโครงสร้างเป็นพลาสติกเครื่องตรวจวัตถุระเบิดจึงตรวจหาไม่เจอพร้อมคาดว่าเป็นการวางใหม่ทางกองทัพภาคที่สองจึงได้ทำหนังสือประท้วงไปทางฝ่ายกัมพูชาแล้วพร้อมประณามกัมพูชาที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและอนุสัญญาออตตาวาอย่างต่อเนื่องรวมทั้งเตรียมกำหนดแผนทางการทหารใหม่พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองกล่าวว่าการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ อาร์ บี ซี ไทยกัมพูชาวานนี้มีการหารือเรื่องการวางทุ่นระเบิดใหม่ของกัมพูชาซึ่งทางกัมพูชาไม่ยอมรับอีกทั้งยังยืนยันว่าได้ปฏิบัติตามอนุสัญญาว่าด้วยทุ่นระเบิดอย่างเคร่งครัดแต่ขอให้มั่นใจว่าหากไทยยังพบการวางทุ่นระเบิดอีกก็พร้อมดำเนินการตอบโต้เนื่องจากเป็นการรุกล้ำอธิปไตยของไทย
ผมว่าคาดหวังได้นะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสากลครับ ถ้าเขาปฏิเสธมันก็ประชาคมโลกก็ต้อง มันจะเสียหายต่อประเทศเขา เพราะเขาก็อยู่ในประเทศภาคีออตตาวาอยู่แล้ว คุณไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ ก็ไม่ยอมรับก็เพราะว่ามันมันก็จะผิดเขาเอง ไม่ไม่มีการยอมรับเราก็ต้องเก็บหลักฐานแล้วก็รายงาน เราไม่ได้เป็นประเทศเผด็จการนะครับ ทุกอย่างอยู่บนกฎหมายของนานาชาติ ก็เงื่อนไขที่เขาใช้กำลังกับต่อฝ่ายเรา ถ้าเขาใช้กำลังหรือมีพฤติกรรมคุกคามโดยใช้กำลัง เราก็มีสิทธิ์ตอบโต้ตามขั้นตอนอยู่แล้ว
พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดกล่าวว่าในเวทีการประชุมผู้บัญชาการทหารสูงสุดภูมิภาคอินโดแปซิฟิกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพร่วมกับสหรัฐอเมริกาและมี ยี่สิบเก้า ประเทศเข้าร่วมได้มีโอกาสชี้แจงข้อเท็จจริงของสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาและยืนยันว่าทุกการกระทำของไทยเป็นการทำหน้าที่เพื่อปกป้องผลประโยชน์ดินแดนของไทยรวมทั้งคุ้มครองชีวิตของประชาชนคนไทยภายใต้กรอบกติกาสากลและขอความร่วมมือจากนานาประเทศให้สนับสนุนการเข้ามาเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ฝ่ายกัมพูชาวางไว้ในดินแดนของไทย
ผมว่ามันเป็นโอกาสของเราที่จะแสดงจุดยืนของประเทศไทยว่าหนึ่งเราได้ปกป้องประเทศไทยผลประโยชน์ของประเทศไทยดินแดนอธิปไตยของประเทศไทยและพยายามคุ้มครองชีวิตประชาชนผู้บริสุทธิ์ของประเทศไทยอย่างเต็มขีดความสามารถภายใต้กฎระเบียบต่างๆอย่างสากลสองก็คือเราไม่ต้องการเห็นการสู้รบแต่เราจำเป็นต้องปกป้องเพราะเราถูกรุกรานอันนี้คือจุดหลักๆที่ผมได้เล่าให้เขาฟังสามก็คือในเรื่องของการบิดเบือนข้อมูลต่างๆเรามีโอกาสได้ชี้แจงสิ่งต่างๆเช่นประชาชนของเราถูกทำร้ายเช่นเรื่องการวางทุ่นระเบิดกับระเบิดและก็ได้ร้องขอหลายๆชาติในการมาร่วมกันในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด
ขณะที่นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศหารือทวิภาคีกับนางนาดาอัลนาชีฟรองข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติณนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสและใช้โอกาสนี้ชี้แจงสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเพิ่มเติมจากที่เคยมีหนังสือถึงข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติถึงสองฉบับร้องเรียนการละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติและกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศที่สำคัญรวมถึงการลักลอบวางทุ่นระเบิดในเขตไทยซึ่งส่งผลให้ทหารไทยบาดเจ็บสาหัสหลายรายและการใช้พลเรือนผู้หญิงและเด็กเป็นแนวหน้าในการยั่วยุให้เกิดการเผชิญหน้าบริเวณชายแดนพร้อมแสดงความยึดมั่นของไทยต่อข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกัมพูชา ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์รายงาน